ใช่
อุ้ยดีแล้วเปิดไมค์ไว้อยู่เนี่ยโอ้
เออ โอ้ยปิดไมค์ก่อนปิดไมค์ก่อน
น้องมาหาพี่ใช่ไหมเนี่ย ไหนบอกว่าจะเอาเการักมาให้
เออ
ไม่มีเการักแต่รักเกาใช่ไหม
เออ
พูดเก่งนะโอ้ยทำไมหาย
พูดเก่ง
โอ้ยตายแล้วช้าง
ตามมาหาถึงที่เลยไหม่
ใช
เมื่อกี้ลงคลิป story ไว้แล้วเนี่ยดูหรือยัง
เออดูหรือยัง
เขาไม่รู้
คนดูคนคนเข้าไปดูเยอะเลย
อืม
เออเนาะจริง
ไม่อาย
คนดูเป็นหมื่น
ไม่เชื่อเหรอ
เอาเขาดังนะไม่รู้เหรอ
เออดังอีกแล้ว
นี่เขาเจ้าของวงกันเนี่ยอ่า
ใช่
ไม่รู้เลย
เจ้าของวงที่ไหนไม่
อ่าเอาไปดูดิอ่ะ
ถ่ายรูปหน่อยนี่ถ่ายรูปหน่อย
ถ่ายนี่ไงจะถ่ายให้เออ
อ๋อถ่ายรูปหน่อยวะ
นี่เขาถือไม้เนี่ย
เอาใหม่ก่อนใหม่ก่อนใหม่เดี๋ยวถ่ายรูปให้เลยเร็ว
นี่นี่เห็นไหมเนี่ยเขาดูสคริปต์อ่ะ
โอ้ยพี่น้องเขาจะเสียหายโอ้ยอย่าให้กอด
เอาให้เขาดู
เออก่อนใหม่
ไหน
ดูมือถือดิให้เขา
เออ
เนี่ยไม่ไม่
ดูมือถือเห็นไหมเนี่ย
อ่านี่นี่กำลังดูสคริปต์เพลงอยู่ครับ
อ่าเนี่ย เห็นเจ้าของวงกันเนี่ย
จริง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 เป็น
เป็นนักร้องเหรอ
เจ้าของวง
นักร้องครับผมโอ้ยพี่
เขาดังมากไม่ไม่รู้เหรอเอาเปิดเปิด YouTube เปิด YouTube เดี๋ยวจะบอกให้ว่าว่าเพลงอะไรเขาร้องเปิดเปิด
ดำมากตอนเนี้ย ตอนเนี้ยตอน
YouTube เปิด YouTube
เอาเปิด YouTube
เออ
ไม่ใช่เปิด YouTube ปุ๊บไปเจอหน้าแฟนเขาไม่ใช่นะ
ไม่ใช่
โอ้ขำเลย
เปิด YouTube เปิด YouTube
เขียนนี่เขียนเขียนนะ
อ้าว พิมพ์
เขียนไหมนะ
เอาถือก่อนถือก่อนถือถือถือให้อายก่อนนะอายสิพิมพ์ให้เขา
อ้าวอ้าวตะลึงตะลึง
ตะลึงแน่
อ่ะเขินเขิน
เขินไม่ได้เขินครับ
งง
เริ่มเริ่มงงแล้วครับผมเริ่มงงแล้ว
ถ่ายรีบนะเดี๋ยวเมียพี่เขาเห็นนะ
อ๋อมี
ไม่มีไม่มีเขา
ตายนะ
ไม่มีเขาโสด
โสด
อุ้ยอีหล่าคือน้องทำไมพูดทำแทงใจดำพี่ขนาดนี้อ่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ดูดูดูเอาดูเอาดู
อ่าอ่าดูอ่า
โอ้ยไม่ใช่ปุ๊บ
เดี๋ยวโฆษณาอยู่โฆษณา
YouTube พี่เมียไม่ใช่
โอ้
ไลน์ก่อน
เอ
เออ
อเออเอาเอานี่
โอ้
เปิดเสียงด้วยเปิดเสียงขึ้นหน่อย
ผมนึกว่าใคร
นั่นใครนี่ใครนี่เออนะ
เออ โอ้
อ๋อรู้จักคนดังอ่ะ
เออนักร้องเจ้าของวง
ไม่ไม่ตอนตอนนี้ไม่ดังแล้วดำแล้วตอนนี้ดำ
อ่า
ตอนนี้ดำอะดำ
หมดแล้วเนี่ยดำแล้วดำแล้วน้องน้องมาจากไหนนี่อยู่ที่นี่เลยไหมอยู่ที่บ้านเลยไหมอยู่อยู่ที่นี่เลยไหมทำงานอยู่นี่เลยใช่ไหมนี่
เออ
ไม่ไม่ทำงานที่นี่แต่ว่าอยู่ไกลๆอยู่ฝั่งนี้เพื่อนก็ทำงานที่
อ๋ออยู่ใกล้ๆแถวนี้
เพื่อนเขาทำงาน
นี่
อ๋อเพื่อนทำงานอ๋อ
นี้ ก็เลยก็เลยมาเซอร์ไพรส์ช้าง
มาเซอร์ไพรส์
มันก็จำไม่ได้อะว่าแผวพูด <laughs> คนนี้ออกปุ๊บจำได้เลย
เอ อ ตอนแรกจำพี่ไม่ได้ด้วย พอพี่ทักว่าเก่ารักเก่ารักจำไม่ได้เออ
จำไม่ได้ เออก็เลยคิดว่าเป็นลูกค้าน่าจะลูกค้าแต่ว่า
อ๋อ
อะไรเนี่ย
พี่ออกมาก็จำได้อยู่แล้ว
ความจริงไม่ใช่ไม่ใช่เขามาอะไรนะเขามารอช้าง
โอ้ใช่เหรอ
รอช้างลงจากเวทีแล้วก็นี่ไง
เพิ่งเจอกันไม่ถึงชั่วโมงจำไม่ได้
เออ
ปาด
ไม่วันหนึ่งก็เจอลูกค้าเยอะ อันนี้จำไม่ได้แต่ว่า
อืม ก็เลยจำไม่ได้
เมื่อกี้พี่เขาพูดอะออกมาก็เห็น
โอ้โหจับด้วยดูจับด้วยเดี๋ยวเขินเลยอ่ะเขินเลยอ่ะ
เอ้ย
โอเค
เอาเอาเอาให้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 ถ่ายรูปอีกรอบหนึ่งให้ถ่ายรูปใกล้ชิดอีกรอบหนึ่ง
เอาจะเรียกไปเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปอ่ะโอเคครับโอเคครับ
เออเอาพี่ถ่ายรูปให้หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้ยขอคืออยากอายแท้
มองมองกล้องมองกล้องใหม่เอาใหม่เอาใหม่หนึ่งสองสาม เออ
น่าจะถ่ายแบบนี้ไม่สวยนะ
เป็นไงบ้างตกใจไหมครับเจอพี่เขาตกใจไหม
โอ้ยน่ารักน่ารักน่ารักขอบคุณ
ค่ะ
ตกใจไหม
ขอบคุณมากขอบคุณมากที่มาหา
ขอบคุณค่ะ
มีเฟซมีไลน์ไหม
ไม่ตกใจทำอะไร
เออ
อ่ามีเฟซมีไลน์ไหม
เออเอา
มีไลน์ค่ะ
อ่ามีไลน์
อ่า เขาขอได้ไหม ไม่ใช่พี่ขอนะ
อ่าอ่ามีเฟซมีไลน์ไหมโอเคโอเคเผื่อได้ทำคอนเทนต์ทางไลน์เอา
ช้างขอได้ไหม เออ อ่า อืม
อ่าของพี่มันเป็นอ่าเดี๋ยวนะ
หนูหนูอยู่แถวนี้ใช่ไหมพระรามสองนี่ใช่ไหม
เอาแล้ว
ใช่ค่ะ
พวกเขามาร้องเพลงบ่อย เขาไปทั้งประเทศเลยนะเนี่ย
หนูก็อยู่แสงจันทร์บ่อยค่ะ
นี่เห็นรถเปล่า
เหรอไม่ใช่นี่เขา on tour ทั้งประเทศเลยนะเขาเป็นนักร้องดังนะในประเทศ
จริงเหรอ
อ๋อคนคนนี้ใช่ไหมอ่าได้แล้วครับผมได้แล้วได้แล้วได้แล้วโอเคฮะเดี๋ยวเดี๋ยว
เนี่ย ไหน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  โอ้
โอ้โห
ย โอ
ชื่ออะไรชื่ออะไร
้ อย่าเพิ่งไปอย่า
เซอรี่ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
เพิ่งไป
ชื่ออะไรนะ
เซอรี่ค่ะ
ชื่ออะไรนะ
เซอรี่ค่ะ
เชอรี
เยลี่
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
เซอรี่ขายเกาลัดนะคะ อยู่พระรามสองค่ะ
ว้า ถึงคุณ
ใครเขารักอยู่อยู่ที่ไหน
อ่า
ทุกร้านเลยค่ะ
ถึงคุณ
ทุกร้าน
ตามร้านอาหารร้านเหล้านะคะ
อ๋อ
เอ่อในในในโซนของพระรามสอง
ใช่ค่ะ
อืม
ถึงคุณจะขายเกาลัดแต่ผม น่ะเกาลัดคุณ
ปาด
หยอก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 นะหยอกหยอกนะ
ร้องเก่งพูดเก่งด้วย
โอ้พูดเอ
เออ
เอ
ชอบ
อ้
ย
ไหมแบบนี้
จีบสาวเก่งมาก
งา
เออชอบไหมล่ะ แบบนี้ชอบไหมไม่ชอบ ไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าชู้
โอ้พี่
ไม่ใช่ไม่ชอบแต่แต่ว่าไม่ถึงค่ะ
หนูไม่ถึงเขา
ใช่
ลองเอื้อมมือไปดิเอื้อมมือไป
หนูเป็นคนธรรมดา
ไม่ใช่ลองเอื้อมมือไปจับเขาดูดิ น่ะเอื้อมมือยังจับได้เลย
ใช
แล้วสูงตรงไหน
่
แต่ก็แบบบอกเป็นชอบเขาอะไรเนี่ยชอบอันนี้คนดัง
เออ เออคนดัง
ดัง
เห็นเห็นในยูทูบแล้วเป็นไงตกใจไหม
ไม่ถึงค่ะ ถูกใจค่ะ
ตกใจด้วยโอ
ว่าอุ้ยเราไปขาย
โอ้
้
เกาลักให้คนดังนี่นา
ยเออรู้จักคนดังด้วย
เออ
พี่ยังบอกว่าง้อถอนรูปง้อถอนรูปแล้วก็งงอะไรง้อถอนรูปง้อถอนรูป
เออ
อืมค่ะ
งง
เอางี้ มีเพลง ร้องให้สดๆเลยภาษาฮัก
อ่าตอนนี้ผมเพลงกำลังจะจบเดี๋ยวผมไปปล่อยศิลปินก่อน
อะไรอะ วัน
อ่
โอเคเพลง
ไหน
า
เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะจบแล้ว
ไม่ไม่ร้องร้องภาษาฮักนิดนิดนึงนิดเดียวอ่านิดนึง
นิดนึงอ่ะ
ว่าวันไหนว่างๆก็ร้องให้หนูฟังเพลงอะไรเจ็บนิด
ฮะ
เออ
เดียวนะอยาก้ฟัง <laughs> ค่ะ
โอ ชอบเพลงเจ็บนิดเดียว ชอบเพลงเจ็บนิดเดียวเขาชอบเพลงเจ็บนิดเดียว
รู้รู้ได้เพลงนี้ค่ะ
<laughs> เขาฟังได้เพลงเดียว
เอาเอา
คืออ่าที่บ้านอาจจะอาจจะเป็นอ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่ออาจจะ
ฟังเพลงเดียว
อาจจะฟังอาจจะฟังไม่เหมือนกัน
เออเอาร้องให้หน่อยร้องร้อง
อ๋อร้องร้องให้ไหน
อยากฟังเสียง
ภาษาคนเอิ้นว่าเบิดฮัก
อืม
ภาษาฮักเอิ้นว่าเบิดใจ
เอ้ยเป็นไง
โอ้ยพอแล้วแหละพี่พอแล้วแหละเดี๋ยวผมไปปล่อยศิลปินแล้ว
เป็นไง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะไปไปร้อง
อ๋อเดี๋ยวร้องอยู่จะเข้าไปอยู่ใช่ไหมเนี่ย เข้าไปอยู่ไหม
ไม่เข้าค่ะ
ไม่เข้า
ไปดูพี่เขาร้องหน่อย
เออไม่ให้กำลังใจกันหน่อยเหรอ
ค่ะ
โอโอเอเอโอโอเอเอพี่เขาจะร้อง
เสียงเสียงเสียงดังค่ะ
โอเคนะเดี๋ยวผมไปก่อนโอเค เดี๋ยวขออนุญาตเข้าร้านก่อนนะจ๊ะ
โอเค
โอเคบ๊ายบาย
ค่ะบ๊ายบาย
เอ้ย
ไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะมีไลน์แล้ว <laughs>
บ๊ายบายด้วยเออ เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งพี่ขออีกสามนาที
ค่ะ
เออสัมภาษณ์อีกต่อสัมภาษณ์ต่อสัมภาษณ์ต่อเป็นไงหลังจากได้กระทบไหล่ศิลปินดัง
อะไร อะไร ก็ธรรมดา
ครับไม่ธรรมดา
ค่ะ
ไม่ธรรมดา ธรรมดาที่ไหนเรายังได้ถ่ายรูปคู่ หา
ตอนแรกก็ไม่รู้
เอาปกติถ่ายรูปยากนะกับคนเนี้ย
จริงเหรอ
จริง คิวขอถ่ายรูปโอ้โหเยอะมากเลย
โอ้ยหนูโชคดี
เขาเป็นเจ้าของวงด้วยนะ
หนูโชคดีจัง
เขาเป็นเจ้าของวงดนตรีด้วย ดังมากรวยมาก มีรถ กี่คันนะ
พี่อันเนี้ยถ่ายนี่มาทำ
ฮะ
มีรถสามคัน
ถ่ายรูปเหรอ
มีรถสามคัน
บี เอ็ม เอ็กซ์
ไม่ใช่ B บี เอ็ม
ตอนนี้เขาเขาลองแล้วเหรอ
ฮะ
ยังเขาถึงชวนไปฟังไงไง
มาดิไปฟังดิ
ไม่อยากฟังเหรอ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงเวลาเขาแล้ว
เดี๋ยวจะเข้า
เออ เข้าไปฟังดิ เออ เข้าไปดู ประมาณสัก อีกครึ่งชั่วโมงเขาขึ้นร้อง
ไม่ไม่ไม่คิดถึงตอนนี้นั่งอยู่ฝั่งนู้นนะไม่คิดที่เขาจะเป็นดาราเลยอ่ะ
เออ เออเหรอ
เออ
ไม่คาดคิดว่าเขาจะเป็นดารานักร้อง
ใช่หนูก็ไม่ใช่คนไทยก็เลยไม่รู้คน
อ๋อเอาหนูเป็นคนที่ไหนนี่
ดาราคนไหนไม่รู้เลย เวียดนามค่ะ
ว่าแล้ว
เอ้ยทำไมพูดไทยเก่งจังอะ
ทำไมพูดไทยเก่ง เออ อยู่กี่ปีแล้ว
นานแล้ว
อยู่นานแล้วกี่ปี
อยู่สิบปีแต่ว่าอยู่ไม่บ่อยค่ะ
อ๋อไปกลับไปกลับ
อยู่
ใช่ค่ะ
อยู่เมือง
อยู่เวียดนามอยู่เมืองอะไร
ฮาติงอยู่ตรงกลางค่ะ
เออโออยู่ฮาติง อ๋อ
กลางโฮจิมินห์กับฮาติงเอ่อฮานอย
เออ ฮานอย
ใช่แต่ว่าอยู่ตรงกลาง
แต่เราอยู่ฮาติงอยู่ตรงกลางของฮานอยกับ เวียดเอ้ยโฮจิมินห์ ใช่ไหม เป็นแฟนคลับของช้าง โทนคนเลี้ยงช้าง
เพิ่งเจอกันชั่วโมงหนึ่ง
ต่อเลย <laughs> มึง
เพิ่งเจอเจอกันชั่วโมงหนึ่ง
มึงเออใช่หนึ่งชั่วโมง
เออ แล้วหลงรักช้างเลย
เออเรียกไลน์กันเรียบร้อย
แลกไลน์กันเรียบ
ไลน์มาก
เออ
เก่ารักไม่เก่ารัก
แรกได้แต่ก็เขียนเขียนไม่ได้หรอกอ่านไม่ได้หรอก
ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาจะร้องเพลงให้ฟังโทรมาร้องเพลงให้ฟังทุกวันทุกวัน
เอา คือว่าฟังบ่ได้อ่านบ่ได้นี่หมายถึงเนี่ย
เขาเป็นคนเวียดนาม
เวียดนาม
อ๋อ
อืม
คนเวียดนามแต่ก็ทำงานแล้วเพิ่งเจอเขา
ป้า ด
แต่เขาดู
อยู่
YouTube เอา เขาไม่รู้ว่าช้างเป็นนักร้อง เขาสุดเซอร์ไพรส์เมื่อกี้เขาเลยแบบขอกอดช้างหน่อยขอใกล้หน่อย
<laughs> เอา
ดีใจจนขนลุกเลยใช่ไหม อะ
ปานนั้นเลยดิ
ดี ดีใจจนขนลุกเลยใช่ไหมได้ไ
ค่ะ
สุดยอดเลย
ด้เจอศิลปินไทย
อืมค่ะ
เอ้ย
พอไทยได้บ่นี่
ได้
ได้พูดได้
พูดลาวไม่ได้พูดไทยได้
พูดไทยได้แต่ก็เขียนอ่านไม่ได้ค่ะ
เขียนอ่านไม่ได้
ดีแล้วพูดได้ก็ดีแล้ว
เอาคนอื่นก็พูดเข้าใจหมด
อืม
เดี๋ยวค่อยๆฝึกไป
ค่ะ
ค่อยๆฝึกไป
ชื่อ เชอรี่เพชรบ้านแพง
ไอ้เหี้ย
บ่
ครับ
โอเคครับแค่นี้นะครับ
เชอรี่เชอรี่ไปก่อนนะคะ
คร
สวัสดีคัรับ
บ
ไปก่อน
สวัสดีนะจ๊ะเชอรี่จ้า
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมาเจอพี่ช้างใหม่นะ
ค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ